อันนี้เห็ดนวด
เห็ดนวดอ๋อเห็ดนวด
อันนี้เห็ดบดอันนี้เห็ดโคก
นี่บรรยากาศที่ตลาด สบายดีทุกคนตอนนี้ประดับดินอยู่ที่เมืองไชยบุรีแขวงไชยบุรีเนาะอันนี้จะเป็น ตัวเมืองที่เป็นเทศบาลแขวงไชยบุรีขนาดนะคน ตอนนี้กำลังขี่รถออกไปทางทิศใต้ของตัวเมืองเนาะจะพาทุกคนไปเบิ่งตลาดแห่งหนึ่งอยู่ทางทิศใต้ของตัวเมืองไชยบุรีแห่งนี้ชื่อว่าตลาดอหย่างประดับดินก็บ่แน่ใจนะ เดี๋ยวเขาลองไปเบิ่งว่าซื้อตลาดอหย่าง <laughs> แล้วเดี๋ยวนี้ถ่ายบรรยากาศหนทางออกไปให้ทุกคนได้เบิ่งกันไปเนาะมีวิวงามได้เบิ่งไปทางนี้เห็นมีภูผา อยู่ทางด้านหน้านี่บ่เนาะทางเบื้องขวามือ ในตอนนี้ก็จะเป็นสนามบินไชยบุรีเนาะทุกคน ตลาดก็จะอยู่บ่ไกลจากนี้ปานใด ทุกคนตอนนี้เขาก็มาฮอดตลาดบ้านต่อน้อยเนาะทุกคนตลาดบ้านต่อน้อย นี่ที่ตลาดจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน โอ้มาก็เจอเลยเขียด ไข่ใส่แองนี่เลยเนาะ <laughs> เขียดนาทุกคน ไข่เขียดไข่กุ้ง เดี๋ยวจะลองไปหาแนวกินกันว่าเขาเจ้ามีขายแนวกินอย่างไร ตลาดบ้านต่อน้อย ถือว่าเป็นตลาดใหญ่เลยนะ อ๋อมีขายแนวกินหลายอยู่เนี่ย ขายเขียดขายปูทำไม อันนี้ก็เขียด <laughs> เขียดมันเฮ็ดเป็นนั่นเป็นพวงเป็นพวงอยู่ ข้างในน่าจะขายของกินสุกนะเราไปเบิ่งของกินสุก นี่คือตอยเอา
ต่อมันไม่ต่อน้อยแซ่บมันดีก็ต่อน้อย
ตอน้อย ขายของกินแนวหวานเนาะ ต้มขนม เดี๋ยวจะค่อยๆล้างยางเลาะเบิ่งว่าจะมีอย่างไร
ยังเมลูก
เลย
ไข่เกนละพัน
<laughs> ไข่อย่างอันนี้
ไข่ไก่
ไข่ไก่เขาเอิ้นไข่อย่างไข่
ไข่ขันไข่ไก่ขัน
อ๋อ
เห็ดไข่นึ่งเกนละพันก
อ๋อี
บ
อันนี้ก็เป็นหน่อไม้หน่อไรนะทุกคนหน่อไรหลายหลาย
ซื้อใส่แม่เด้อ
เลย หน่อไร ต้มใหม่ๆวะ
เออมาใหม่ๆเขาหามาส่ง
จืดบ่นี่
กล่องเออจืดซิมก็ได้ไอ้
แน่นะ
กล่องละ10,000
ขายเป็นกล่องอะว่าได้ขายเป็นมัดวะ
เออมัดก็ได้มัด 2,000เอา
มัดเท่าไหร่ มัด 2,000
เออ
เอาสองมัดลองเบิ่งซีมเบิ่งเอาไปซีมเบิ่งนะ
เอาอันสั้นบ่
เอาได้แซ่บ
อันนี้โอ้แซ่บ
เอายาวหนึ่งสั้นหนึ่งเลย ตลาดนี่ส่วนหลายเพิ่นขายช่วงไหนหลายตอนเช้าหรือตอนแลง
อันก็ว่าบ่ได้วางนี่บ่มีคนมาตลาด 2-3 มื้อนี่น่ะ
อ๋อ ขายทั้งตอนเช้าทั้งตอนแลงนำหวะ
เออขายทางเช้าทางแลงบางมื้อก็เต็มนี่บ่มีฮอดบ่นั่ง
อ๋อเอา15,000ก็ได้ นี่ปลาน้ำของ ปลาโจ๊กปลาบึก อันนี้ทางนี้เพิ่นเอิ้นนะปลาอย่างก็อันนี้นะ
เพีย
ปลาเพียวะอ๋อเอิ้นคือกัน โอ้ง่ายทุกคน ปลาน้ำของ
ไปแม่คันบ่ไปเฮิงอ่ะ เออ
ขายอะไรแม่ตู้อันนี้
กล้วยนะ
เออ
3,000
ขายถูกแท้ อ่ะ บ่ทอนก็ได้
อืม มันบอกกินเพชร
วีละ 3,000 ทุกคนคือเข้าใจได้ครับสวย
แล้วใจไม่รู้
เลย กล้วยน้ำวีละ 3,000 อยู่เวียงก็ 7,000 8,000 10,000 แล้วแต่นะ ขายปีขายอย่างก็มี
ปักยังไว้ชอบผิดพลาด
หอยหรือแมงอันนี้เอิ้นว่าอย่างเอิ้นว่าหอยว่ะ
หอยกับกี
หอยกับกี้ หอยจากน้ำหุงว่ะ
เอาอยู่น้อง
อ๋อหอยอยู่หนอง เลย
กล่อง5,000 3 กล่อง10
กล่องละ 5,000 3 กล่อง 10,000 เลยเลย <laughs> ย่างเลาะบังก่อน <laughs> กินข้าวนะเออ
สบายดี
สบายดีจะเอิ้นเฮ็ดหยัง
เห็ดนวดอันนั้นเห็ดบด
เฮ็ดหยังกะ
อันนี้เห็ดนวด
เฮ็ดนวดอ๋อเฮ็ดนวด
อันนี้เห็ดบดอันนี้เห็ดโคก
อ๋อบ่ได้เอิ้นเฮ็ดปลาว่ะนี่
แม่นแหละเห็ดป่าเห็ดโคก
อ๋อ เฮ็ดอันนี้นะยังบ่เคยกินเขาเจ้าไปเฮ็ดอะไรกินนะ
อันนี้นะเราไปคั่วกินก็ได้ไปต้มเจียวก็ได้
เลย อ่ะ
แซ่บ
อ๋อ
แต่60มาขายไข่ มาแม่ซื้อซอย3กล่อง10,000คั่วกินแซ่บดีคั่วใส่ไข่ก็ได้
นั่นนะ
อืม
นี่ ขายเฮ็ดขายหยัง เจ้าขายต่อหลายเลยอยู่นี่ นี่ก็ต่อ
แม่ถือต่อใช่ไหม
เลย อันนี้สิสุกแล้ววะ
สุกแล้ว
สุกแล้ววะสุกแล้ว ขายหน้าใด
ว่ากินเลย
ขายหน้าใด
15,000
อันหนึ่ง15,000
แมน
บ่มีเกลือกินบ่แซ่บเด้เนาะ
ก็แซ่บ อะไรก็แกะออกอ่ะ ตัวไหน
ตัวใดดีเอาตัวนี้จ้ะ
เนี่ย
เลย
ตาไม่ยัง ปากกา
โอ้โห
ซื้อเอียนแม่ขนาด
<laughs>
บ่เออคือเวียน
ผักกูดผักกูดตัวเอียน โซนนี้เขาจะขายเป็นผักที่มาตามไร่ตามนาทุกคนผักตามธรรมชาตินะ หลายเลย ผักหวานผักกูดงอ
นี่แซ่บ
อันนี้เป็นเห็ดเหลืองอ่ะ
เป็ดเซตใหญ่
อ๋อเห็ดแซบ เห็ดแซบใหญ่แซบน้อยใช่ปะ <laughs>
คู่หนึ่ง65
นี่บรรยากาศที่ตลาด ตลาดใหญ่ๆกว้างๆมีหลายโซนเลยทางนี้ก็ยังเป็นตลาดไม้อยู่ อันนี้ก็มีขายนอเต็มเลย <laughs> นี่ก็นอแล้วดูนอนะ นอมีหลายเลย ซื้อแล้ว
ซื้อซอยเด้อล่ะ
<laughs> ซื้อแล้วนี่ <laughs> ขายเต็มเลย <laughs> นอหลายหลีนอ
หน่อไม้บ่
เลยซื้อแล้ว <laughs> ตาแซบตาแซบ อันนี้ก็นอ ทางนี้ที่ขายแนวกินสุก
หรือยัง
มีปลา มีอย่าง ปลาอย่างอันนี้
นี่ปลาน้ำของ
ปลาขาวปลาอย่างละ
ปลาอันปลาปลา
ปลาปากอ๋อ <laughs> มันมีตัวน้อยด้วยนะ
เออตัวน้อยหมึก
ตัวน้อยหมดแล้ว
เอาตัวใหญ่นี่วะ
ตัวเท่าไหร่ตัวใหญ่เนี่ย
เอา25นำเอา
โอ้
แพง ซื้อปลาดินน้ำเข้าก็แพง
อะไร
ปลาเน่นก็ตัว25เอาตัวนี้นะ
อุ่นให้แน่ มีไฟอยู่อ่ะอุ่นเดี๋ยวได้ปะ
มีเอาโอนเตาไฟเมื่อกี้โอนเตาเอาอันนั้นออก
อุ่นให้แน่สนะ ซื้อข้าวสนะซื้อข้าว5,000เขาจะขายแนวกินซุปนะทุกคนอยู่นี่ อยู่ด้านหน้าตลาดนะ <laughs> ใช่
ช่วงนี้เบียร์แพงหลายกินเบียร์บ่เก่งนะ กินได้หนึ่งก็เมาแล้วนะ ช่วงเบียร์ทิพย์นี่มันเป็นหลังสองหลังก็บ่เมา
นี่บอลจอดรถจักรเลยครับ ตอนนี้เขาก็ได้แนวกินแรงเนาะได้หลายเติบ <laughs> ของมุยุมายะเนาะก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ตลาด บ้านนาตอ บ้านนาตอน้อยว่ะ ก็ตลาดก็คือขึ้นดีได้คนหลายแล้วก็มีหลายโซนเลยเขาเจ้าขายของหลายหลายโดยเฉพาะหน่อไม้ในตอนนี้นะเป็นช่วงฤดูกาลหน่อไม้นะเดี๋ยวประดินจะกลับไปเฮือนพักเราจะไปกินข้าวกินน้ำแล้ว เดี๋ยวว่าจะเดินทางต่อมื้ออื่นเนาะน่าจะเดินทางไปที่หงสาก็อย่าลืมไปติดตามกันวิดีโอต่อไปนะสำหรับวิดีโอนี้ประดินลาไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อสบายดี